สวัสดีจ้า สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเนาะค่ะ พามาเบิ่งบรรยากาศยามเย็น เพราะว่าหัวหน้าจร๊ยเพิ่นว่าอันได้รับคำสั่งมาจากอันหัวหน้าเฒ่าแก่ ฮะ มันเป็นบวก โอ้ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเปิดละว่าเดี๋ยว นี่ค่ะ การทำงานของเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาอันใดเอาอันใด อ่ะ โอ้ยแข็งดีค่ะคุณ แข็งดีค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งพุ่น ป๋าเย้ยได้หยังนั่น หัวหน้าตักหยังมาให้เนาะแมวยักษ์โอ้ แมวยักษ์ตักปลาขึ้นมาพุ่นพี่น้องค่ะพุ่น นั่นนั่นนั่นโตขาวๆนั่นเห็นปะ อ่ะไปเบิ่งตาตาสิเฮ็ดหยังนั่นตาตา ตาตาหาไม้แล้วพี่น้องเอ้ย จะพึ่งมาเห็นปลานี่เห็นปลามันแลนมาซื้อน้ำนี่เด้พี่น้องเห็นไหมนี่น่ะ เห็นปลามันแลนมาซื้อน้ำนี่ไหม ดิหัวหน้าตักขี้เล่นขึ้นแล้วค่ะ เป่งน้ำนะมันไหลออกไป นี่ค่ะ ได้เปิดน้ำได้เล่นน้ำได้เล่นขี้ตมปื๊ดจื้อโอ้ แน่นดีอยู่ ทั้งล่างแน่นดีอยู่ค่ะ FC เอ้ยพุ่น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 อยู่พุ่นเขาก็ตีเอาปลาพุ่นเอาเอาตาพุ่น นั่น นั่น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 ตาตาพุ่น เพื่อน ย่างถือไม้คนละอันไม้คนละอันกับอัน ป๋าเย้ยพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น แล้วก็เซ็ต น่าจะเปิดไว้ค่ะแล้วมื้ออื่นก็ จังมาเบิ่งกัน ว่ามัน เอ้ยปลาไหล ตา ไปแล้วไปแล้วอ่ะ ปลาไหลอ่ะ โอ้
แล่นด้วยได้ยัง
อัน
เอา
คือลูกปลาคอนี่
นั่นน่ะไม่เป็นแลนด้วย
ใส่ แม่นบ่
เออ
เมื่อกี้ฉันเห็นตวงอ่ะ
ได้ละ
หัวหน้าเล่นตมแล้ว ให้เจ๊พึ่งเล่นตมน้ำแล้วประธานนี่ เป็นจังไดล่ะ โอ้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 พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องโอ้ยพุ่นตีเอาปลาไหลแม่นบ่ โอ้
ปลา
กบ พุ่น เอา โอ้ไปเยอะกะตีพุ่น พุ่น เอาเอา ปัวอีกหนึ่งสองสาม สี่ เอาเอาเอา โอ้ย
จับตึกโอ้ยนี่เป็นอีกแล้ว นี่เป็นบวกมองบวกเลิกอะไรอยู่หัน นั่นนะบวกเลิก
เออ เออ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 เอา นี่นี่ตานี่นี่นี่ ตาเลยเออเอาอีกตาไหนนะ
ไปน้ำน้ำแล้วข้างหลังหมดละ
ไปข้างหลังเลยตาเนยตาเย้ยดูข้างหลังด้วยนะนี่ตานี่นี่นี่ข้างหลัง
นี่
เออเนี่ยเออเออ นั่น อยู่มาอยู่อีกไปเย้ยมาอยู่ ใส่ล่ะ ใส่ละประธานนี่
นี่เห็นเขา
นี่นี่ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนก้าเร็ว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 นี่นี่ เออมันอยู่แล้วไปย้ายตีตีตายายตีแล้วเออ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  นะใส่ล่ะ เอา เออ บัว บัวอีกลูกหลานบัวอีก
ไปมองเลิกแล้ว
เอ้ย เอ้ย อบ <laughs> อบค่ะทุกคนอบอบ <laughs> โอ้ ไปเยอะกะตีพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นลงทุนถอดกางเกงเลยเด้อค่ะ FC เอ้ยพุ่น ตีตายยัง
ตายแล้ว หักขาแล้ว
ตึบ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อึบโอ้ เอา เออเอออีกมองอีกเออข้างหลังไม่ใช่มาหลังนี่ ติดติดมองติด
โอ้ไปหลายโลกเรียก
เออ เออ อู้ พี่น้องเอ้ย อ่ะ หัวหน้าเว้าแหน่แล้ว บื้ย เป็นจั่งใดคะ เมื่อยบ่มื้อนี้ เป็นกำลังแรงใจให้เด้อจ้าเด้อ เจ๊ผึ้งก็ยืนเคียงข้างหัวหน้าจร๊ยคือเก่านั่นล่ะจ้า นี่ โอ้ย ให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจกัน เพิ่นกำลังสั่งงานกันอยู่พุ้นเนาะค่ะพ่อ โอ้ย พี่ ผู้อันน้องหนูทางพี้ก็กับป๋าเย้ยกับพากันตีเอาอยู่พี้ค่ะ เอา เอา เอ้ย เสียดายอัน นี่ถ้าเรามาแหวกอยู่นี่สิมีปลาไหลมีกบอยู่เด้นี่ ในอันนี้แหม นี่ขอบๆ นี่เด้อค่ะนี่ เนี่ย ขอบๆ หญ้าไปนี่ เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นก็มา เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาอีกค่ะ มื้ออื่นเฮาพ้อกันอีกเนาะ พ้อกันอยู่นี่ล่ะค่ะ FC จ๋า ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ FC ใดที่เข้ามาอันรับฟังรับชมในช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งเนาะค่ะ ลางเทื่อก็อาจสิถืกใจแน่ บ่ถืกใจแน่ก็ให้อภัยเจ๊ผึ้งเด้อค่ะเด้อ สำหรับมือใหม่ เจ๊ผึ้งมื้อนี้ครบรอบได้ 1 เดือนแล้ว มีความยินดีหลายที่มีผู้มาติดตาม เจ๊ผึ้งขอสัญญา คือดังจากที่เคยสัญญาในครั้งแรกว่าเจ๊ผึ้งจะทำให้ดีที่สุด เจ๊ผึ้งก็สิทำให้ดีที่สุดเด้อจ้า FC จ๋า รักและคิดถึง FC ของเจ๊ผึ้งมากมายเสมอเสมอค่ะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ